ที่ห้องโถงริชีนั่งคุยกับลีลาแม่สื่อโดยมีอายุธกับชาลูนั่งอยู่ด้วยลีลาบอกเธอได้คัดเลือกผู้ชายที่น่าสนใจและพยายามทำตามความต้องการของริชีเธอหวังว่าเขาคงจะชอบ1 ใน 10บ้างริชีให้เธอเลือกมา 2-3 คนลีลาบอกเธอมีทั้งหมดให้เลือก10คนอายุธกับชาลูแปลกใจว่ามีให้เลือกถึง10เลยหรือเพราะริชีนั้นมีข้อกำหนดมากมายยังคิดว่าแค่คนเดียวยังจะหายากนี่มีถึง10ลีลาบอกนี่เป็นงานของเธอมาริชกาโซเนียเดินลงบันไดมากับคาริชมามาริชกาขอให้คาริชมาทำอะไรก็ได้ให้ริชีชอบเฮนรี่คาริชมาลงมาถามริชีว่าทำไมไม่แจ้งให้รู้ว่าแม่สื่อมาริชีบอกไม่ได้มีการนัดหมายล่วงหน้าเธอส่งข้อความมาก็เลยตกลงนัดเจอกันทันทีอายุธถามคาริชมาว่าสนใจเรื่องนี้ด้วยหรืออีกฝ่ายก็ให้เขาเงียบมาริชกาบอกริชีว่าเขาควรจะเรียกลักษมีจะได้รู้ว่าเธอจะเลือกใครอายุธบอกว่าไม่ริชีจะเลือกผู้ชายคนนั้นเท่านั้นและความคิดการตัดสินใจของลักษมียังไม่ใช่ตอนนี้ริชีบอกเขาจะเป็นคนเลือกเองคาริชมาบอกจะช่วยเขาเธอก็นั่งดูรูปถ่ายของทุกคนแกล้งทำเป็นทำรูปหล่นแล้วก็ดึงรูปถ่ายของเฮนรี่ไว้ด้านหน้าจากนั้นก็ขอให้ริชีเลือกริชีบอกเขาจะไปที่ห้องของเขาและจะคิดอีกทีอายุธขยิบตาให้ชาลู2 ครั้งแล้วรีบขึ้นบันไดไปเมื่อชาลูตามไปอีกคนมาริชกาโซเนียบอกคาริชมาว่าพวกเขาหวังว่าริชีจะชอบเฮนรี่คาริชมาก็หวังไว้เช่นนั้นเหมือนกันอาเบขอให้นีลามบอกวันแต่งงานนีลามบอกการแต่งงานจะเกิดขึ้นแน่นอนอาเบเตือนนีลามว่าคำพูดเธอนั้นจะไม่มีค่าเพราะริชีจะทำสิ่งที่เขาต้องการและจะไม่ฟังนีลามเรื่องของลักษมีอาเบก็กดดันนีลามเพื่อขอคำตอบขอให้นีลามบอกพวกเขาว่าการแต่งงานของริชีกับมาริชกานั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ขอให้เธอคิดในวันนี้และบอกการตัดสินใจของเธอในวันพรุ่งนี้ที่ระเบียงชาลูวิ่งตามอายุธมาบอกให้เขาหยุดถามว่าทำไมเขาถึงขยิบตาให้เธอ2 ครั้งอายุธก็แกล้งเธอให้เธอลองทำดูซิว่าทำแบบไหนทั้งสองก็ถกเถียงกันไปมาเขาถามเธอรัวๆแล้วเอ่ยว่าเธอจะจูบเขาไหมเธอก็ตอบรับรัวๆพอนึกขึ้นได้ก็ทุบเขาไปหลายทีเขาก็เปลี่ยนหัวเรื่องเพื่อจะหลีกหนีการโจมตีของเธอเขาบอกเขาส่งสัญญาณให้เธอตามเขาขึ้นมาเพื่อมาหาริชีเพราะเราได้คุยกันแล้วถึงสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจร่วมกันชาลูนึกถึงเรื่องนี้และตัดสินใจที่จะทำลายความพยายามของริชี ในขณะที่ลักษมีดื่มน้ำเร็วเกินไปจึงทำให้ไอสำลักริชีเข้ามาลูบหลังเธอหันมองเขาเขาตบที่หัวเธอเบาๆบอกไม่จำเป็นจะต้องดื่มน้ำเร็วขนาดนั้นขอให้เธอระมัดระวังหน่อยลักษมีหันไปมองเขาอีกทีเธอก็ตื่นจากจินตนาการของเธอเธอเข้าใจว่าเธอนึกถึงเขาเพราะเธอกำลังคิดถึงเขาอยู่มาริสกาเข้ามายืนด้านหลังบอกครึ่งหนึ่งของริชียืนอยู่ที่นี่แต่ไม่ใช่ตัวของริชีลักษมีตกใจหันไปมองมาริสกาถามว่าคิดถึงริชีหรือลักษมีปฏิเสธมาริสกาบอกลักษมีกลับมาที่นี่เพราะอยากอยู่ใกล้ชิดริชีอีกฝ่ายจะปฏิเสธมาริสกาชี้หน้าบอกไม่วันนี้เธอไม่ต้องการที่จะเถียงกับลักษมีริชีกำลังหาคู่แท้ให้และขอความกรุณาให้ลักษมีแต่งงานกับชายคนนั้นเพื่อเห็นแก่พระเจ้าแล้วออกไปจากชีวิตเธอกับริชีริชีจะหาผู้ชายที่ดีกว่าบาเวนเดอร์เป็นพันเท่าให้ขอร้องให้แต่งงานกับเขาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆในเมื่อลักษมีเคยช่วยคำลีครั้งนี้ก็ขอร้องให้ช่วยเธอสักครั้งเธอจะได้แต่งงานกับริชีได้จะได้อยู่คู่กับเขาตลอดไปแต่นี่มันก็นานเกินไปและนั่นก็เป็นเพราะลักษมีให้แต่งงานตามที่ริชีเลือกแล้วออกไปจากบ้านหลังนี้ตลอดไปเพื่อที่ทุกคนในบ้านจะได้มีความสุข ริชีเลือกดูคู่ให้กับลักษมีได้ไม่กี่คนอายุชาลูเสนอตัวเข้าช่วยเพราะริชีคงจะต้องทำงานหนักคนเดียวริชีหยิบภาพที่เขาสนใจคนหนึ่งให้ทั้งสองก็จับผิดคนที่ริชีเลือกอายุเล่นใหญ่ว่าดูหน้าคนที่เขาเลือกมาคงจะบังคับลักษมีชี้นิ้วให้ทำงานบ้านกวาดพื้นสั่งเธอล้างจานล้างรถถ้าเธอไม่ทำงานบ้านเขาก็อาจจับเธอแขวนกลับหัวแล้วตบตีเธอริชีถึงกับเผลอบีบคออายุธบอกฉันจะฆ่าแกอายุธถึงกับร้องจากว่ามาบีบคอเขาทำไมชาลูสนับสนุนอายุธบอกว่าคนนี้ควรจะแคนเซิลไม่เอาริชีก็เลยเห็นด้วยแบบงงๆพอคนต่อไปทั้งสองก็หาข้อตำหนิไปหมดจนริชีก็สับสนว่าจะทำอย่างไรมาริชกาเข้ามาริชีก็ขอความช่วยเหลือจากเธออายุธบอกริชีว่าควรที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองเนื่องจากเป็นความรับผิดชอบของเขาแล้วจะถามมาริชกาทำไม ควรจะถามเดวิกาอานาหรือว่าดาดียังจะดีกว่ามาริชกาก็โต้เถียงอายุธว่ามีปัญหาอะไรถ้าเธอจะช่วยเขาเลือกริชีรับความช่วยเหลือจากมาริชกาอายุธกับชาลูก็ซุบซิบนินทาเธอเบาๆมาริชกาช่วยริชีเลือกบอกว่าคนนี้หล่อดูดีเงียบขรึมอายุธย้อนว่าและทำไมถึงไม่แต่งงานกับเขาเสียเลยมาริชกาบอกให้อายุธหุบปากไม่งั้นเธอจะด่าจนเขารู้สึกแย่หรือจะให้ริชีแต่งงานกับเขาเลยดีไหมอายุธหัวเราะบอกคุณพูดอะไรชาลูได้ยินไหมมาริชกาต้องการจะให้ริชีแต่งงานกับชายอื่นเลยริชีขอให้อายุธหยุดอย่าเห็นเป็นเรื่องสนุกมาริชกาเลือกได้โอเคแล้วมาริชกาบอกว่าพวกเขาควรกำหนดวันแต่งงานเราจะได้ให้ลักษมีแต่งงานเมื่อได้วันที่เหมาะสมริชีถามทำไมถึงรีบขนาดนั้นเพิ่งเลือกชายคนนั้นเมื่อกี้เขาจะต้องคุยกับชายคนนั้นหาสิ่งที่ชอบและไม่ชอบก่อนก่อนจะตัดสินใจขั้นสุดท้ายจากนั้นค่อยมาวางแผนการแต่งงานจึงไม่ควรจะรีบร้อนมาริชกาถามริชีว่าต้องการจะแต่งงานกับลักษมีหรืออย่างไรหรือจะเก็บลักษมีไว้กับตนริชีก็เตือนอย่าได้เปลี่ยนเรื่องนี่คือชีวิตของลักษมีพวกเขาไม่สามารถทำอย่างรีบร้อนมาริชกาออกจากที่นั่นด้วยความโกรธอายุธบอกให้ริชีใจเย็นไม่ต้องไปฟังเธอลักษมีคือความสำคัญของเราริชีก็บอกแน่นอนมาริชกาไม่เข้าใจแต่อายุธเข้าใจชาลูก็ขอบคุณริชีที่เป็นห่วงลักษมีเขานั้นเป็นคนดีเธอก็ขอบคุณเขาริชีบอกไม่ต้องห่วงเขาจะให้ลักษมีได้แต่งงานกับคนที่ดีสำหรับเธอทางด้านนีลามในขณะที่นั่งรถกลับเธอก็นึกถึงสิ่งที่อาเบพูดคุยกับเธอด้วยสีหน้าเป็นกังวล